กำโอ้ กำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ ผักชีลาว ผักขี้หูด จิ๊น เลย มับเข้าให้ แล้วก็น้ำแก๋ง สุดยอด แล้วก็ <coughs> แก้หวัด แก้ไข้ แก้ไอครับ สมุนไพรบ้านเฮา มาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ จิ๊น ผักขี้หูด ผักชีลาว น่าถูกใจ๋ หวานจวดๆ น้ำแก๋งเนาะ อ้าว บ่ผิดหวัง วันนี้ซ้ำได้ผักขี้หูดหนุ่มมาครับ ใช่ เหมาะ จะซื้อมายังว่าแก่ไปหน่อยครับ วันนี้ได้แบบหนุ่มนะครับ หวานๆ นะครับ เติมดีลงไปหน่อย ขมเหมาะ ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผม ยันต์ชาแนล มาปะกับปี้น้องในเมนู แก๋งผักขี้หูดครับ นี่ครับ ผักขี้หูดตวยผักชีลาวตวยครับ นี่ครับ นุ่มๆ อ่อนๆ เลยครับ แก๋งผักขี้หูดใส่จิ๊นควายครับ จิ๊นควายครับ มีบ่าแก้ว มีตับ มีม้าม มีจิ๊นครับ นี่ครับ ใหม่ๆ มาเหมาะเลยครับ นี่ครับ เฮามาผ่อวัตถุดิบ เครื่องแก๋งเฮานะครับ พริกแห้ง หอมขาวนะครับ กระเทียม หอมแดง กะปิ มะแขว่น นี่ย่านางหวานครับ ย่านางหวาน ตะไคร้นะครับ นี่ครับ เฮาเอาวัตถุดิบทั้งหมดนะครับ ไปโขลกไปต๋ำหื้อละเอียดนะครับ จะได้พริกแก๋งเฮาครับ ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ของยันต์ชาแนลนะครับ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ยันต์ชาแนลจะได้มีก๋ำลังใจ๋เนาะครับ ปี้น้องครับ มาครับ มาต๋ำพริกแก๋งกั๋นเลยครับ นี่ครับปี้น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ พริกแก๋งเฮา ยันต์ชาแนลจะขาดน้ำปลาร้าไม่ได้นะครับ ลงไปหน้อยครับ ความนัวครับ นี่ครับ หอมๆ เลยครับ พริกแก๋งนี่จะเป๋นความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับ บ่มีสูตรต๋ายตั๋วนะครับ คนใดชอบกิ๋นบ่าแคนนักก็ใส่เยอะนะครับ คนใดชอบกิ๋นตะไคร้ แล้วแต่ความชอบเฮานะครับ เฮาชอบกิ๋นอะหยังเยอะ เฮาก็ใส่เยอะๆ เลยนะครับ นี่ครับ น้ำลายแตกครับพี่น้องครับ พริกแกงพร้อม เนื้อพร้อม ผักชี ผักขี้หูดพร้อมนะครับ ตั้งหม้อตั้งกระทะเลยครับ น้ำมันลงไปเล็กน้อย เดี๋ยวเฮาเอาพริกแกงลงไปคั่วครับ เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตั้งหม้อตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วครับ น้ำมันลงไปเล็กน้อย เอาพริกแกงลงไปคั่วเลยครับ นี่ครับ คั่วไฟอ่อนๆ ครับ หื้อมันหอมๆ ก่อนครับ ก็หอมบ่าแคน หอมตะไคร้ หอมน้ำปลาฮ้าขึ้นมาแล้วครับ สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดครับ เดี๋ยวซดน้ำฮ้อนๆ ครับ แกงผักขี้หูดใส่จิ๊นควายครับ มีปอด มีม้ามด้วยครับ มีตับด้วยครับ ก็ต้องหอมสดๆ หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านแล้วครับพี่น้องครับ มาอภัยเด้อครับ เตรียมกับข้าวกับป๋าไว้รอครับ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวกับยันต์ชาแนลครับ แกงผักขี้หูด นี่ครับ หอมได้ตี้แล้วครับ เอาจิ๊นลงไปคั่วเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ ดัดแปลงประยุกต์ได้เด้อพี่น้อง จะแกงใส่อย่างอื่นก็ได้ แต่ใจ๊พริกแกงสูตรเดียวกั๋นครับ เหมาะเด็ดขาดครับ นี่คั่วไปเลยๆ เลยครับ ถ้าจะหอมน้ำลายแตกครับพี่น้อง น้ำลายแตกครับ ของแท้ ของแท้ นี่ครับ แกงผักขี้หูด สูตรยันต์ชาแนลครับ ลองไปเยียะกั๋นผ่อครับพี่น้องครับ รับรองติดใจ๋ครับ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ สักโหลเนาะ ข้าวสวยร้อนๆ สักสองจาน ถ้าจะเหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ น้ำลายแตกครับ น้ำลายแตก นี่ครับ คั่วไปเลยๆ ครับ เติมน้ำลงไปเลยครับ ขาดไม่ได้ก็น้ำล้างครกนี่แหละครับพี่น้อง น้ำล้างครกลงไปเลย นี่ครับพี่น้องครับ น้ำเฮาเริ่มเดือดแล้วครับ ปรุงรสไปเลยได้เลยครับ หรือว่าจะไว้ปรุงรสต๋อนตี้เฮาปิดไฟก็ได้ แล้วแต่ความชอบความสะดวกเลยครับ ยันต์ชาแนลจะปรุงไปเลยครับ ผงนัวรสดีนะครับ ก็ต่อพอน้ำแกงเฮาเดือดปุดๆ สะใจ๋ครับ โด ปุดๆ ปุดๆ เลยครับ เดี๋ยวรอจิ๊นควายนะครับ เฮาสุกสักกำนะครับ ประมาณ 5 นาทีครับ นี่ครับ เดี๋ยว 5 นาทีผ่านไป เดี๋ยวเฮาเอาผักชีลาว ผักขี้หูดใส่ลงไป เหมาะเด็ดขาดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวปะกั๋นครับ นี่ครับพี่น้องครับ น้ำเดือดสะใจ๋ครับ ได้ตี้แล้วครับ จิ๊นเฮาสุกเรียบร้อย ยันต์ชาแนลชอบขมน้อยนะครับ เติมดีลงไปหื้อน้อยครับ นี่ครับ คนใดชอบขมนักๆ ก็ใส่เยอะๆ ได้ครับ นี่ใส่ลงไปหน้อยเดียวครับ เพื่อแม่บ้านนะครับ แม่บ้านบ่ค่อยกิ๋นขมนะครับ เดี๋ยวเฮาก็เติมในถ้วยของเฮาต่างหากแหมกำนะครับ ป้าตะอู้ตวยน้ำลายแตกตวยครับปี้น้องครับ เอาผักลงไปเลยครับ ผักชีลาว ผักขี้หูด นี่ครับปี้น้องครับ ผักชีลาว ผักขี้หูด เฮาเข้าไปอยู่ในหม้อแล้วครับ คนครับ โคเล โคเลครับ นี่ครับ สูตรยันต์ชาแนลครับ แก๋งผักขี้หูด ผักชีลาว ใส่จิ๊นนะครับ ดัดแปลงประยุกต์ได้ครับ ความชอบครับ เปลี่ยนวัตถุดิบ แล้วแต่ความชอบเลยครับ นี่ครับ เจ้าหม้อปี้น้อง หอมสดๆ หอมสดๆ เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ รอผักสุกครับ เจ้าน้ำลายแตก น้ำลายแตก เตรียมข้าวนึ่งไว้รอเลยครับ นี่ครับปี้น้องครับ ถ้าตังอีสานนะครับ เปิ้นจะฮ้องอ่อมนะครับ ตางบ้านเฮาจะฮ้องแก๋งนะครับ รวมกั๋นก็เป๋นแก๋งอ่อมนะครับ ได้หมดครับปี้น้อง อร่อยเหมือนกั๋นครับ นี่ครับ น้ำแก๋งเฮาเริ่มเดือด สะใจ๋ละ แต่จิมน้ำสักกำแล้ว เติมดีลงไป อย่าเหมาะปานใดพวกนี้ ขมๆ หน่อย ป้าตะ เหมาะ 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 ไป ข้าวนึ่ง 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 ข้าวนึ่งพร้อมแล้วยัง หอม หอมผักชีลาวครับ หอมมะแข่น หอมตะไคร้ หอมปลาร้า บอกได้กำเดียวว่านัว แซ่บนัวครับปี้น้อง น้ำลายแตกครับ น้ำลายแตกครับ เดี๋ยวปะกั๋นตี้โต๊ะกับข้าวเลยครับ ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับปี้น้องครับ เรียบร้อยครับ กับแก๋งผักขี้หูด ผักชีลาว ใส่จิ๊นงัว จิ๊นควายได้หมดครับ แล้วแต่เฮาจะเปลี่ยน แล้วแต่ความชอบเฮานะครับ มาครับปี้น้องครับ หิวข้าวเหมือนเดิมครับ ป้าดโธ่ กับข้าวเหมาะ อากาศเย็นๆ แก๋งฮ้อนๆ ซดน้ำฮ้อนๆ ครับปี้น้อง มาเด้อครับ นี่ครับปี้น้อง ผักชีลาว ผักขี้หูด ใหม่ๆ สดๆ ฮ้อนๆ อื้อหือ เติมดีลงไปหน่อย ขมๆ เหมาะๆ ครับ ขมๆ หวานๆ คนใดบ่ชอบรสขมก็บ่ต้องใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบครับ มาครับปี้น้องครับ ผักชีลาวก็หอมครับ หอมตลบอบอวน ยั่วน้ำลายแตกเลยไปเนาะ เป่าหื้อหน้อยนะปี้น้องเนาะ ฮ้อนครับ เดี๋ยวลิ้นป๋องครับ ออกจากเต๋าเสร็จก็มากิ๋นได้เลยครับ ฮ้อนๆ กิ๋นตอนฮ้อนๆ จะอร่อยครับ กำโอ้ กำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นี่ครับ ผักชีลาว ผักขี้หูด จิ๊น เลย มับเข้าให้ แล้วก็น้ำแกง สุดยอด แล้วก็ <coughs> สุดยอด ต๋าเป่งเลยครับ กิ๋นบะแคน บะแคนตะไคร้ ตั้งคอ แก้หวัด แก้ไข้ แก้ไอครับ สมุนไพรบ้านเฮา มาเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ จิ๊น ผักขี้หูด ผักชีลาว น่าถูกใจ๋ หวานจวดๆ แกงเหมาะ อ้าว บ่ผิดหวัง วันนี้ซ้ำได้ผักขี้หูดหนุ่มมาครับ ใช่ๆ เหมาะ จะซื้อมายังว่าแก่ไปหน่อยครับ วันนี้ได้แบบหนุ่มนะครับ หวานๆ นะครับ เติมดีลงไปหน่อย ขมเหมาะครับ สุดยอด สุดยอด ถูกใจ ถูกใจ มาอภัยเด้อครับพี่น้องครับ กำเข้ากำใหญ่ไปหน่อยเนาะ เหมาะครับ ชอบใผชอบมันครับ ผักชีลาว ก้อนเป๋นยวงเลย หอมๆ จิ๊นงัวจิ๊นควายต้องเป๋นเนื้อเศษครับ ผสมกับปอด ผสมกับม้าม ผสมกับตับ ผสมกับเครื่องในนะครับ จะลำ ถ้าแก๋งกั๋นจิ๊นแต๊ๆ บ่ลำครับ ถ้าจิ๊นแต๊ๆ ถ้ามาแก๋งนี่มันจะเหนียวครับ ต้องรวมครับ รวมชุดแก๋ง บอกได้กำเดียวว่าอร่อย ผักขี้หูดเนาะ นุ่มๆ เลยครับ นุ่มๆ อ่อนๆ หวานๆ ยิ่งนุ่มยิ่งอ่อนจะยิ่งหวานครับ แก๋ง มันขมน้อย ขมดี หอมมะแขว่น หอมตะไคร้ หอมน้ำปลาฮ้า ไปเยียะกั๋นผ่อเด้อครับปี้น้องครับ มื้อแลงนี่รับรอง อิ่มแน่นจด เอากำเข้าแล้วกำแต๊กำว่าปี้น้องสุมาอภัยเด้อครับ โล่งคอ คล่องคอ โอ้ 10 กว่านาทีแล้วครับปี้น้อง เข้ากับเหมาะ ขมหวาน ว่าตะเหมาะปี้น้อง บอกเลยกำเดียวสุดยอด เอาละครับปี้น้อง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวปี้น้องจะใก้จะเบื่อก่อน เดี๋ยวปะกั๋นในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณตี้เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยันต์ชาแนลนะครับ กดติดตาม กดแชร์นะครับ ยันต์ชาแนลจะได้มีก๋ำลังใจ๋ครับ ครับผม เดี๋ยวปะกั๋นในเมนูต่อไปครับ ขอบคุณครับ ขอตั๋วกิ๋นต่อครับ ถ้าถูกใจ๋ เหมาะ เอาปิดคลิปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป สุดยอด สุดยอด ผักขี้หูดก็นุ่มอ่อน ยิ่งนุ่มยิ่งอ่อนจะยิ่งหวาน โอ้โห กำนี้สะเหมาะ